มีรายได้ซึ่งมีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านรายได้พ้นไม่พ้นความยากจนถึงร้อยร้อยละแปดสิบนะซึ่งปัญหาเนี่ยท่านจะพบได้จากตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับว่าถ้า ต่อหัวของประชากรเราเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์มวลรวม จี ดี พี เราอยู่ที่ลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศ ประเทศนี้มีอยู่ เจ็ดสิบหก จังหวัด เราเท่ากับอยู่อันดับ หนึ่งในสิบ ของประเทศนะครับ ส่วนรายได้ประชากร แปดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อคนต่อปีนั้นอยู่อันดับที่ หกสิบสี่ ของประเทศ ถ้าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าดูจากสองตัวแล้วผลิตภัณฑ์มวลรวมต่อหัวเนี่ยเราคือจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มจังหวัดที่ยากจนครับงั้นการจะแก้ปัญหาจังหวัดที่ยากจนก็คือต้องอะไรครับ ต้องเพิ่มรายได้ครับ ลดรายจ่ายของของของคนที่อยู่ในพื้นที่เรา ซึ่งปัญหารายได้หลักของเราเนี่ยมาจากภาคเกษตร สินค้าหลักของของบึงกาฬเราก็คือเรื่องของการทำเรื่องยางพารา แต่ทำยังไงครับให้ยางพาราสามารถเป็นสินค้าที่สามารถมันขึ้นไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าทำยางพาราแค่เป็นยางพาราที่เป็นก้อนแบบทุกวันเนี่ยบึงกาฬก็จะมีสภาพที่เรารออย่างเดียวว่า เมื่อปีนี้มีเงินก็มีการซื้อรถเพิ่ม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยางพาราราคาตกก็ต้องขายรถ นะครับ อันนี้ก็ตัวหนึ่ง งั้นในมุมมองของจังหวัดก็คือว่า ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว เช่นตัวยางเนี่ย ทำยังไงครับให้ยางตัวนี้จากยางก้อนเปลี่ยนเป็นตัวยางที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมนะครับ เช่นอาจจะเป็นยางที่ไปผลิตเป็นไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ หรือในกรณีที่สวนยางเรามีอยู่แล้วทำยังไงครับให้สวนยางเป็นสวนยางที่มีมาตรฐาน เมื่อสวนยางที่เรามีมาตรฐานผ่านมาตรฐานที่รับรองแล้วเนี่ยราคาเพิ่มอีกสองบาทครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่านอกจากอาชีพปลูกยางแล้วล่ะครับ ช่วงที่ฝนมาเนี่ยคนที่ปลูกยางจะทำอะไรต่อ ถ้าเรามีอาชีพที่สามารถรองรับเขาได้ หรือมีอาชีพที่ปลูกที่สามารถเสริมในการปลูกยางได้ ย่อมทำให้คนในบึงกาฬที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ในตัวนี้ครับที่ที่ทำเรื่องของยางเนี่ยมีรายได้มากขึ้น อันนี้คือเป้าหมายของคนบึงกาฬนะครับ ที่จะทำตัวที่สองรายได้หลักของเราคือการท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวบึงกาฬเรามีทรัพยากรเรื่องการท่องเที่ยวจากธรรมชาติเนี่ยถ้าท่านรู้จักกันดีถ้ำนาคาหินสามวาฬซึ่งเป็น Amazing ทั้งสิ้นเลย ทำยังไงครับให้คนที่สามารถเข้าถึงบึงกาฬได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และคนมาบึงกาฬแล้วไม่ใช่มาแค่ลงที่นครพนมแล้วก็ซื้อของอย่างนครพนมมาถึงบึงกาฬแล้วไม่มีอะไรเลยฮะทุกวันนี้ก็คือจังหวัดบึงกาฬตั้งเป้าว่าต้องมีสินค้าที่ทุกคนเมื่อมาบึงกาฬแล้วต้องมีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ที่จะซื้อกลับไปได้ คนมาบึงกาฬต้องมีรูทการท่องเที่ยวที่ชัดเจนแน่นอน ต้องมานอนที่นี่ ต้องมีการค่าใช้จ่าย นี่คือตัวหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยว ตัวที่สองการท่องเที่ยวคือ การท่องเที่ยวที่ใช้ ความเชื่อและวัฒนธรรม ทำยังไงครับที่ทำให้คนที่มาบึงกาฬแล้วก็สามารถที่จะไปเรื่องของรูทที่เป็นเกี่ยวกับนาคได้ ทำนาคยังไงให้นาคมาช่วยสร้างชุมชนครับ ทำนาคให้เป็นนาคที่สามารถที่สัมผัสได้ด้วยนะ เหมือนกับที่บางพื้นที่ทำทำอะไรฮะโบราณสถานให้เป็นไอไอศครีมอย่างเงี้ยคือเป้าหมายเราตัวหนึ่ง ตัวต่อมาคือเรื่องของ ตัวสภาพของบึงกาฬแล้วเนี่ยเราสามารถจัดอีเวนท์ที่เป็น sport tourism ได้ เช่นไตรกีฬาเรื่องของวิ่ง trail เรื่องของมาราธอนเรื่องจักรยานต่างๆ เอาตัวนี้ครับเป็นอีเวนท์ที่เราสร้างขึ้นมาได้โดยไม่จำเป็นต้องรอธรรมชาติ หรือสุดท้ายบึงกาฬเราเองมีการปลูกมีอะไรต่างๆ ถ้าเราใช้เกษตรที่เป็น Digital Agriculture เนี่ยทำยังไงครับให้เราสามารถบริหารงานภายใต้การคาดการณ์ได้ แล้วเราสามารถรู้ได้ว่า ฝนจะมาเมื่อไหร่ ความชื้นเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าเราประกอบตรงนี้ไปได้ คนมาสามารถที่จะมาท่องเที่ยว มาดูการทำเกษตรของเรา และมาสามารถที่จะใช้รายได้ตรงนี้ให้ไป เพิ่มขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ในบึงกาฬ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ สามร้อยหกสิบห้า วันนี้ ถ้าคนบึงกาฬสามารถทำเกษตรหรือทำอาชีพได้ โดยที่มันเป็นต้องระหว่างรอเวลาต้องมาเป็นคนรถคนขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพ อันนี้คือเป้าหมายให้ทุกคนอยู่ในบึงกาฬแล้วสามารถทำเกษตรได้มีรายได้ด้วยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองเนี่ยปัญหายาเสพติดครับท่านครับ ต่อให้มีรายได้มากเท่าไหร่ก็ตาม แต่มีมันตัวที่เกาะกัดกร่อนตัวของรายได้ของภาคภาคเกษตรและภาคท่องเที่ยวก็คือเรื่องปัญหายาเสพติดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลของบึงกาฬนั้นเป็นที่ที่ยาเสพติดค้าของเถื่อน สินค้าหนีภาษีเข้ามาหมด ทำยังไงครับให้เรามีคนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งสามารถที่จะเป็นหูเป็นตาให้เราช่วยที่จะดูได้ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เข้ามา ไม่ใช่เป็นไปส่งกลุ่มที่อยู่กับเขานะครับ งั้นโครงการเราเนี่ยมีการสร้างชุมชน ที่เป็นชุมชนที่จะมาช่วยดู มีเราสร้างอีกกลุ่มหนึ่งฮะ เป็นกลุ่มที่เป็นเยาวชนนะครับ เยาวชนที่ยังไม่ติดยา ทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงที่จะต่อสู้กับการอยู่ในยาได้ มีอาชีพ หรืออีกกลุ่มหนึ่งฮะที่ติดยาแล้วทำยังไงให้เขากลับมามีชีวิตอยู่ในสังคมได้ เรามีอาชีพให้เขาครับ ทั้งรีนิวนะครับ อ่า อ่า มีอาชีพที่อะไรฮะ มีอาชีพใหม่ อาชีพเดิม และอาชีพเสริมอาชีพปัจจุบันเนี่ยให้เขาดีขึ้นกว่าเดิม โดยใช้กลุ่มเป้าหมายมาจากใครครับ ก็จากคนจนที่มาจาก ที พี แมป คนจนที่มาจากกปท คนจนที่มีจากไทย คิว เอ็ม พวกนี้ครับคือกลุ่มเป้าหมายที่ทางบึงกาฬเราน้อมเอาตัวนี้มาปฏิบัติตาม เพื่อให้บึงกาฬเราสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเราตั้งเป้าครับว่า คนบึงกาฬอย่างน้อยๆเนี่ย จี พี พี แล้วก็ตัวของรายได้ประชากรต่อหัวเนี่ยต้องดีขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยถ้าทำสามารถทำได้เนี่ยสามารถให้คนบึงกาฬสามารถมีรายได้ ขึ้นขึ้นไม่น้อยกว่า มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปีละ ห้าพัน ต่อปี นั่นคือเป้าหมายที่ถ้าบึงกาฬเราได้งบประมาณตัวนี้ไปรวมถึงงบประมาณที่เราจะไปหาจากหน่วยอื่น งบหนึ่งคืองบกลุ่มจังหวัด งบจังหวัด งบตัวที่เราจะได้จากทางครม.วันนี้ งบที่ทางเราวิ่งหาจากภาควิชาการต่างๆ งบที่เราหาจากภาคเอกชน พวกนี้ครับคืองบที่จะมาช่วยในการพัฒนาบึงกาฬ และเราไม่ได้ทำคนเดียวครับ วันนี้เราพูดคุยกันกับ ทางทางวิชาการว่าเดี๋ยวคงจะมีการความร่วมมือกันระหว่างมหาลัยต่างๆ ที่จะมาช่วยในบึงกาฬในการพัฒนาครับ ก็เป็นเป้าหมายที่ทางบึงกาฬตั้งเป้าครับว่าท้ายสุดแล้วเราจะทำให้คนบึงกาฬมีรายได้มีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้น โดยใช้การท่องเที่ยวเกษตรที่เป็นดิจิทัล แล้วก็เพื่อการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดครับทำให้ความยากจนในบึงกาฬดีขึ้นกว่าเดิมครับท่านครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ขอบพระคุณท่านจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านบุญเติม